สวัสดีค่ะเรามาทอด ลูกชิ้นปลานะคะลูกชิ้นระเบิดนะคะ ฉายาเขาว่าเรียกลูกชิ้นระเบิด นี่นะคะ นี่ทอดเสร็จไปแล้วนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่าลูกชิ้น ลูกชิ้นระเบิดจ้า ค่ะแล้วก็ หมั่นคนนะคะให้เขาเหลืองๆแล้วเราค่อยตักเขาค่ะ นี่ค่ะระเบิดขนาดไหนก็เบอร์ระเบิดเนื้อปลาแตกเลย ค่ะคนให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวเราจะได้ไปเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปจัดใส่จานนะคะมีผักมีอะไรเรียบร้อยนะคะ ค่ะแล้วก็เราจะตักขึ้นนะคะเราจะตักนะคะให้น้ำเด็ดเสด็จน้ำนะคะแล้วเราก็จะเอาไปใส่จานนะจ๊ะเดี๋ยวมาค่ะเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเราก็คอยปิดแก๊สได้เลยค่ะเดี๋ยวไปเตรียมจัดกันได้เลยจ้า อันนี้เราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมา ใส่ผักนะคะมาใส่ผัก ค่ะ ใส่ผักนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะน้ำจิ้มนะคะ นี่นะคะมันจะมีกลิ่นหอมของผลไม้นะคะ ลูกชิ้นนี่นะคะ เขาบอกว่าแล้วก็ใส่พวกงาพวกอะไรด้วยนะคะลูกชิ้นนี้นะคะเป็นแบบว่าสมุนไพรนะ จะมี เขาผสมกันจะมีสาหร่าย นะคะ สงสัยจะกรอบนะคะเนี่ย เขาเรียกเขาเรียกนะคะว่าลูกชิ้นระเบิด ก็คงจะระเบิดแล้วแหละอยู่ในกระทะนะคะ ระเบิดแน่นอน นี่นะคะ ใส่พอพอเต็มจานเนาะ ค่ะพอเต็มจานนะคะ เอาพอกินนะคะเรา นี่กรอบๆเลยจ้ะ นี่เป็นเศษ เศษเล็กเศษน้อย ก็ลองชิมหน่อยสิจ๊ะ อร่อยค่ะ อร่อยไปเลยนะจ๊ะ นี่เราก็ใส่ผักนะคะ ต้องมีอะไรมากมีก็ผักก็พอ อืม ผักนี้ก็ ผักที่บ้านนะคะปลอดสารพิษ กินแล้วโหวิตามินสุดยอดเลยจ้ะ ใช้ใช้ว่าใช้พืชนะคะ สมุนไพรนะคะ ผักนะแทนยาได้เลยจ้ะ นี่นะคะ มีทั้ง ใบแมงลักนะคะ ก้านของเนี่ยไปต้มเป็นน้ำนะคะ ต้มเป็นน้ำนะคะ เอามาดื่มเหมือนชานะคะ นี่นะคะ ก็ใส่ไปตรงนี้เลย จะน่าทานมาก นี่ค่ะ แล้วเราก็หั่นแตงกวา พืชยอดนิยมคือแตงกวา หาง่าย หาง่ายที่สุด อร่อยอร่อยกรอบๆนะคะ เราใส่น้ำจิ้มซอสหอย เอ๊ะไม่ใช่ซอสหอยขออภัยค่ะ ซอสมะเขือเทศนะคะ กินผัก ทานผัก เป็นยาได้สบายสบาย ยายาที่สำคัญที่สุดก็คือยา ยาธรรมชาติก็ผัก พืชผักผลไม้นี่แหละค่ะ เป็นยาธรรมชาติ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ต้องใส่พริกวันนี้ จะ เสิร์ฟเด็กๆนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ง่ายๆ เราไม่ต้องไม่ต้องเสียเวลาอะไรมากเลยนะคะ ลูกชิ้นระเบิดปลาอย่างยาวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิต เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ